สวัสดีครับอยู่กับผมที่ช่องรับจ้างเล่นเกมออนไลน์ทั่วโลกอีกเช่นเคยนะครับกำหนดการเปิด Open Beta อย่างเป็นทางการแจ้งประกาศเรียบร้อยแล้วนะครับ คือวันที่ 20 กันยายน 2023 ตั้งแต่เวลา 13 นาฬิกา GMT บวก 8 คือบ้านเราเร็วกว่าเขา 1 ชั่วโมงนะครับ เพราะฉะนั้นอีก 5 วันข้างหน้าเตรียมรอได้เลยนะครับผมส่วนกลุ่มสมาชิกคนจริง สามารถเข้าได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ rate ราคาค่าบริการสามารถจองได้ตั้งแต่วันนี้ก่อนเริ่มงานนะครับ ในเดือนกันยายนวันที่ 20 เปิดรับจองคิวล่วงหน้า 15 ท่านนะครับ ตั้งแต่ 1 ถึง 40 1 ถึง 50 1 ถึง 60 1 ถึง 70 1 ถึง 80 1 ถึง 90 ยังไม่เปิดรับนะครับ แล้วเจอกัน Open Beta วันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ